เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้ Toyota นะครับ Toyota Corona กับราคาเพียง 26,000 บาทนั่นเอง ปี 04 ครับ ใช้ 2 ระบบครับน้ำมันและ LPG ไม่ต้องกลัวเปลืองครับประหยัดน้ำมาก เดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง ราคาก็ถูก 26,000 บาทเท่านั้น ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ขับทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดกลางค่ำกลางคืนก็สบายใจหายห่วงไปได้ทั้งครอบครัว เครื่องดีเกียร์ดี กระจกไฟฟ้าคู่หน้าครับ คู่หลังเป็นมือหมุน เกียร์ออโต้เข้าครบทุกเกียร์ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วย สวยๆถูกๆครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ รถราคาย่อมเยา เอาไปขับใช้งานกันแดดกันฝนได้สบาย เครื่องดีนะครับ เกียร์ดี เข้าครบไม่หลุด เกียร์ไม่หลุดนะครับ ขับได้ปกติเลย ช่วงล่างแน่น เลี้ยวซ้ายขวา ไม่มีปัญหาครับ ได้ปกติแต่เลี้ยวมีดังนิดหน่อยครับ เป็นที่หัวเพลาครับ เปลี่ยนก็หลักพัน พันกว่าบาท 2,000 3,000 ครับ แล้วแต่เกรด พิกัดดูรถอยู่โคราชนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ